ในการจัดงานภาพยนตร์อาเซียนกรุงเทพมหานคร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ในปีนี้เนี่ยคณะกรรมการจากกระทรวงวัฒนธรรม ก็มีความเห็นตรงกันครับ ลงมติมอบรางวัล Lifetime achivement award ให้แก่นางเอกนัยน์ตาหยาดน้ำผึ้ง เพชรา เชาวราษฎร์ นอกจากนี้นะครับ ผลงานของคุณเพชราอย่างภาพยนตร์ เรื่องน้ำผึ้งพระจันทร์ ที่แสดงกับคุณสมบัติ เมทะนีนะครับ ก็ยังได้ร่วมฉายในเทศกาลครั้งนี้ด้วย ซึ่งในพิธีมอบรางวัลครับ คุณสมบัติ เมทะนีเนี่ยก็เดินทางมาร่วมแสดงความยินดี และเผยความในใจที่มีต่อคุณเพชรา เชาวราษฎร์ และดีใจที่ภาพยนตร์น้ำผึ้งพระจันทร์ได้ร่วมฉายในเทศกาลครั้งนี้
ทุกอย่างเนี่ย คือเรา มุ่งมั่นตั้งใจที่จะแสดงให้มันเต็มเต็มที่นะครับ คือถ้ามันไม่ได้ก็โอเค แต่ได้ก็ เราก็มีความดีใจ ว่าอ๋อเราเราได้นะได้ได้ได้รางวัลอะไรนะอันซึ่งซึ่ง ซึ่งมันธรรมดานะครับแต่ว่า ทุกเรื่อง ตั้งใจหมด ต้องมุ่งมั่นหมดเล่นกับอีทหลายเรื่องเยอะครับเยอะเลย ทีแรกอีทก็เล่นกับมิตรอ่าทีแรกเล่นกับมิตรอยู่ มามามาตอนหลังก็ อ่า หลังจากมิตรเสียด้วยนะเขาเขาเขาก็เลย มาเล่นมาเล่นมามาเล่นกับอาคิดว่า ประมาณโอ้ ห้าสิบคน
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ